พอไหม
ไปแล้วนะ
ครับ
อ่ะโอเคจะอ่ะสามสาว อยากให้อยากให้แนะนำตัวกับตำแหน่งอย่างเป็นทางการกับแฟนๆอีกทีหนึ่งลูกอ่ะเริ่มจากโนเนียก่อนเลยก็ได้คนริมก่อน
ยินดีด้วย โนเนียก่อน
สวัสดีค่ะ บวรรัตน์มณีรัตน์รองอันดับสอง Miss AsiaPacific International สองพันยี่สิบห้าค่ะ
เออ
อ่าสวัสดีค่ะ โอลีฟศศิชาดวงเกตค่ะ Dream Girl of the Year สองพันยี่สิบห้า ค่ะ จากเวที Miss Tourism International ค่ะ
สวัสดีค่ะ เฌอเอมชญาธนุสรทัศน์ The Miss Globe สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
อ่าอ่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะพี่ณวัฒน์จัดเต็มให้เลยกับเราสามคน
อ่ะ
เจมส์ค่ะ
อ๋อ ก็ตกใจค่ะว่าเชื่อพี่สักปีค่ะ
เออ
เอออาจจะขอเชื่อหนึ่งปีแล้วกันค่ะ ถ้างั้น
เออ
นะคะก็ขอบคุณทางองค์กรมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ณวัฒน์นะคะ แล้วก็ทุกคนที่มาพี่ๆสื่อด้วย ที่มาร่วมงานของเราในวันนี้ค่ะ บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆ มันแบบมีความสุขล้นออกมาเลย แล้วก็ดีใจที่ได้พบปะแฟนคลับทุกคนค่ะ เพราะว่าตั้งแต่กลับมาพวกเราก็ยังไม่มีโอกาสได้รวมตัวแฟนคลับเยอะขนาดนี้เลยเนาะ
อืมอ่ะ
อ่าหน้าที่ของแต่ละคนทำอะไรบ้างหลังจากที่เราได้รับตำแหน่ง
เออหลังหลังจากได้รับตำแหน่งแล้ว
หลักๆก็จะเนี่ยไม่แน่ใจว่าหลายๆทีวียังไง ก็บริบทจะแตกต่างนะคะ แต่ว่าของเวทีเนี้ยเขาให้ keep advocacy ของเรา ว่าเราแบบว่ารณรงค์เรื่องไหนอยู่ก็ให้ดำเนินต่อไป แล้วก็หลักๆเลยก็คือจริงๆแล้วถ้าเป็นเรื่องขอบคุณสปอนเซอร์เนี่ยเนี่ยทำหมดแล้ว ทั้งหมด สิบสอง วันหลังจากประกวดที่อยู่ยาวหนักมาก
หนักมาก
อันนั้นคือเป็นหน้าที่ที่ทำเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ก็อาจจะมีไปมอบมงกุฎบ้างเดี๋ยวต้องรอทางเวทีประกาศก่อน แต่ว่าก็จะมีหน้าที่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทำงานในองค์กร Miss Grand Thailand ต่อไปค่ะ
วันนี้มาลูก
อ่ะแล้วโอลิฟล่ะลูก
อ่าของหนูก็คล้ายๆพี่เนียค่ะ ตอนนั้นขอบคุณสปอนเซอร์ก็เสร็จนู่นแล้ว อาจจะมีไปมอบมงในปีถัดไป แต่ก็หลักๆของที่เขาเน้นเกี่ยวกับเรื่อง tourism เขาอยากให้เราสานต่อในประเทศไทยค่ะ อยากให้เราแบบใช้มงกุฎให้เป็นประโยชน์ เอาไปทำกับองค์กรอ่า charity บ้างอะไรบ้าง เพราะว่ามงกุฎมันก็มีเสียงของมันที่พูดได้ค่ะ แค่เราใส่เข้ามาเท่านั้น อยากให้ใช้ประโยชน์ค่ะ
ค่ะของเอมค่ะก็จะมีเดินทางไปตามประเทศต่างๆค่ะในการมอบมงกุฎนะคะแล้วก็อาจจะช่วยกันเอ่อเผยแพร่วัฒนธรรมแล้วก็เชื่อมโยงผู้คนของประเทศนั้นๆค่ะเข้ากับเอ่อเข้าสู่ความเป็นสากลแล้วก็อาจจะมีการเข้ามาดู Miss Universe ที่จะจัดขึ้นในรอบกี่ปีนะเจ็ดสิบสี่ปีอ่าที่ประเทศไทยนะคะก็เดี๋ยวจะบินมาทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็คาดว่างานด้านแฟชั่นก็อาจจะตามมาค่ะเพราะว่าตอนนี้เวทีเราก็กำลังพยายามขยายตัวออกไปสู่ Entertainment Industry ให้มากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ advocacy ของเราอย่างที่น้องเนียบอกค่ะว่าเรายังทำอยู่ เอมก็ได้กล่าวไว้แล้วว่าถ้ามีโอกาสมอบมงกุฎนี้ให้กับประเด็นอะไรสักประเด็นหนึ่งเนี่ยเราต้องการมอบให้กับคนชายขอบในสังคมค่ะก็คิดว่าการร่วมงานกับชนเผ่าพื้นเมืองคนพิการหรือว่าคนที่ยังขาดโอกาสทางด้านต่างๆก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะที่ต้องทำต่อไป
อืมอย่างนัวเนียเองก็การประกวดครั้งนี้การได้รับตำแหน่งมาเราเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าพลิกเลยกับการที่แบบบางคนจะต้องมองว่านางงามจะต้องเป็นมาตรฐานแบบนี้แบบนี้แต่เราสามารถเข้ามาลึกได้ขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างลูก
อันดับแรกต้องขอบคุณบอสแล้วก็องค์กรค่ะที่ให้โอกาสเนีย อันนี้สำคัญมากๆ ถ้าไม่มีโอกาสจากผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้เฉิดฉายเนาะ
อืม
แต่ว่าก็เนียดีใจนะคะที่ได้เป็นตัวแทนว่าคือนางงามเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบรูปแบบเดียวที่ทุกคนตั้งมาตรฐานไว้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวทีของเนียเป็นเวทีที่มีธีมคือ Beauty in Diversity สวยในรูปแบบที่หลากหลาย
อืม
เนียก็ดีใจค่ะที่ตีโจทย์แตกแล้วก็คน
อืม
get เรื่องนี้มากขึ้นค่ะ
อืมเหมือนเราได้ลบคำสบประมาทของแฟนนางงามเลยไหมแบบว่าที่เขาตั้งมาตรฐานไว้เลยอะไรเงี้ย
ค่ะ คือเนี่ยเชื่อว่านางงามทุกคนมีคำสบประมาทหมดค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ก็จริงๆก็ดีใจที่ทำให้เรื่องนี้คนเปลี่ยนความคิดใหม่ได้ แต่ก็ยังมีอีกหลายเรื่องค่ะ ที่อยากให้คนตื่นมากกว่านี้
อืม
สำหรับในการทำวงการนางงามต่างๆใช่ค่ะ
อืมอย่างที่เราบอกว่าอยากให้ตื่นมากกว่านี้พอจะยกตัวอย่างได้ไหมมันคือเรื่องอะไร
จริงๆ เรื่องแรกที่อยากพูดมากๆ แล้วก็ขอบคุณสื่อทุกคนนะคะ ตรงนี้เลยที่ทำให้เนยมีโอกาสได้พูดคือ การสนับสนุนนางงามของเวทีเราของเวทีประเทศของเราอะค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยแรงสนับสนุนของคนไทยเนี่ยก็ทำให้เราไปได้ไกลไม่ไกลด้วย
อืม
แล้วบางทีก็คอมเมนต์อาจจะเป็นในทางที่ลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ เราสามารถรับได้ แต่เราก็คนคนหนึ่งเหมือนกัน อยากให้กลั่นกรองมากกว่านี้นิดนึง และเนี่ยก็เชื่อว่าการเป็นนางงามเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือกำลังใจ และเนี่ยเชื่อว่าเด็กไทยทุกคนมีศักยภาพ เหลือแค่แรง support ทางบวกที่อยากได้มากยิ่งขึ้น แค่นั้นเองค่ะ
อ่า โอลิฟล่ะลูกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
โอกาสที่ได้รับ
โอกาสที่ได้รับกับตำแหน่ง
อ๋อ ก็จริงๆก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ไปนะคะเพราะว่าห่างร้างมาสองปีแล้วเป็นปีเก่ามากๆแล้วอีกอย่างเราเป็น top ยี่สิบด้วย
เออ
ค่ะก็ตกใจตอนที่ได้รับไปแต่ก็ก็เลยมานั่งคิดดูว่าทำไมเขาถึงเลือกเรา
เออ
ก็เลยพยายามหาจุดเด่นของตัวเองว่าอ๋อมันน่าจะเหมาะกับเวทีนี้หรือเปล่าก็เลยส่งเราไปชอบคนหวานๆยิ้มสวยๆแล้วก็มี challenge talent อย่างเงี้ยเราก็เลยพยายามดึงจุดเด่นของเราตรงนั้นออกมาใช้ให้ได้มากที่สุดค่ะ
อืม
แล้วก็ดีใจที่เอ่อคือมันกดดันมากค่ะกดดันมากเพราะปีที่แล้วก็ทำได้ดีก็โทษสองปีที่แล้วก็คือมงหนึ่งมาเลย
เออ
กดดันสุดๆไปเลยแต่ก็ในเมื่อเราได้รับโอกาสแล้วเราก็ทำให้เต็มที่ก็ดีใจที่ได้เข้ารอบตอบคำถามไปได้ ได้ challenge ตัวเองคือหนูเป็นคนกลัวกับการตอบคำถามมาก
อ่า
<laughs> ก็ในที่สุดก็ได้ออกมา อ่าผจญภัยกับความกลัวของตัวเองแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะที่ได้ทำ
เพราะเห็นเราก็พูดบนเวทีว่าก่อนจะไปก็คือทั้งเราแล้วก็พี่เอ็มพี่วัดก็ส่งไปเรียนในหลากหลายเหมือนกัน
ใช่ค่ะจริงๆส่งหลายๆคนเลยที่พี่เนียนี่น่าจะเรียนกับป๊าเยอะมากๆชอบด้วยคือเราชอบอะไรก็เขาพยายามส่งตรงนั้นให้อย่างโอลิฟก็เรียนภาษาอังกฤษหนักอยู่ค่ะจบไปแบบหนึ่งคอร์สน่าจะเกือบสิบกว่าวันเลยค่ะ
อืม อื
อย่างเฌอเอมเองก็แบกความกดดันไปเยอะเหมือนกัน
อ่ะนะเอม
ก็แบกไปเยอะค่ะ เพราะว่าพูดตรงๆว่าเรามีคนรักเยอะคนชังเราก็เยอะ แล้วเราอยู่ในจุดที่เรียกว่าแขวนส้นสูงไปแล้วด้วย เราก็รู้สึกว่าอ่าส่วนตัวตอนนั้นรู้สึกว่าไม่อยากกลับมาอยู่ในการประกวด เพราะว่าไม่อยากอยู่ในการตัดสิน แล้วก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้อยากมีเป้าหมายที่จะมงหรือว่าเอ่ออยากเป็นนางงามที่โด่งดังไปมากกว่าตอนที่เป็นอยู่ณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรารู้สึกว่ารองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand ก็เป็นจุดที่เราภูมิใจมาก การที่ต้องมารับความกดดันนะมันเป็นสิ่งที่ เอมองว่ามันมันเหมือนส่วนเกินของชีวิตณจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพี่ณวัฒน์ก็บอกว่านอกจากด้านที่เป็นความกดดันนะมันก็มีด้านดีๆนะ คือการพิสูจน์ตัวเองหรือว่าการที่เราจะไป enjoy หาประสบการณ์ใหม่ แล้วก็ลองทำให้มันหายค้างคาใจดูสักครั้งในชีวิตกับเวที international เพราะว่าเราเองก็แข่งขันในเวทีระดับประเทศมาก่อน ถ้าเรามีโอกาสที่จะได้เป็นตัวแทนประเทศเนี่ยเราก็ควรจะคว้าไว้ มันก็เป็นข้อคิดดีๆค่ะที่ทำให้หนูเนี่ยตัดสินใจ ตั้งใจทำทุกวันให้ดี คือต้องบอกว่าตัดสินใจไปคงไม่ใช่เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ นะคะ แต่ว่าเราจะไปด้วยความรู้สึกยังไงเป็นเรื่องที่สำคัญ อันนี้ก็คืออยากฝากน้องๆไว้ เพราะว่า หลายๆทีในชีวิตเราจะเจอสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เนาะ แต่ว่าเราจะทำสิ่งนั้นยังไงให้ดี เราจะให้มันเป็นบทเรียนหรือเราจะให้มันเป็นความสำเร็จ เราจะให้มันเป็นความทรงจำที่ดี หรือเราจะให้มันเป็นความทรงจำที่ไม่ดีอะไรเงี้ย มันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยค่ะ
อืมอ่ะสุดท้ายทุกคนฝากผลงานหน่อยเนาะติดตามใครให้แฟนๆไปตามได้ที่ไหนไงบ้าง
เอมก็สามารถตามได้ทางเพจ The Miss Globe นะคะ แล้วก็ทุกช่องทางที่เกี่ยวกับ The Miss Globe เลย แล้วก็ในช่องทางส่วนตัวของเอมนะคะ ก็คือเฌอเอมตามเพจต่างๆ ที่ต่างๆนั่นเอง แล้วก็ยังมีช่องทางของแกรนนะคะ ซึ่งจะติดตามพวกเราได้ทั้งสามคนเลย
ค่ะของโอลีฟก็ ติดตามได้ที่ช่องทางของ TikTok นะคะ ชื่อ Olive อะไรนะ Olive วิถีไอดอลเปลี่ยนบ่อย ภาษาไทยค่ะ Olive วิถีไอดอลตอนนี้ก็พยายามลงคอนเทนต์ให้ทุกคนแบบว่าได้เรียนรู้การเป็นไอดอลหรือว่าการเป็น
อ่า
อืม
คนดังมันทำยังไงอ่ะก็จะพาทุกคนไปดูนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ ดูพี่เนียดูพี่เอมด้วยการเป็นคนดังเขาทำกันยังไงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางอ่า Instagram ด้วยนะคะ Olive Sexuna แล้วก็รอติดตามผลงานนะคะ cover เพลงเหมือนเดิม เดี๋ยวจะกลับมาทำเพลงให้ทุกคนได้ฟังกัน เพราะว่าห่างหายไปกับการร้องเพลงนานมาก แล้วก็อย่าลืม โอเดซี่นะคะ
เอา
โอเดซี่โอเดซี่เยอะๆนะคะ
อืม
จะได้มีเพลงที่สามต่อค่ะ
เออ
เก่งมาก
โอเค อาโดเนียลูก
ของนัวเนียทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ search ว่านัวเนียน่าจะขึ้นเลย เพราะคงไม่มีใครชื่อนี้แล้วนะคะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานหลังจากนี้ที่เนี่ยก็องค์กรได้ทำอะไรเนี่ยก็ทำตามค่ะ แล้วก็
อุ๊ย เปล่าเพิ่งนึกอะไรออก
ค่ะค่ะ
ก่อนเลยก่อนเลย
เอาละค่ะค่ะเอาว่า
เปล่าพี่เพิ่งนึกออกเรามีซีรีส์ที่เราเล่นด้วยกัน
โอ้ใช่ ลืมค่ะ
ลืมค่ะ
ลืม
เพิ่งนึกขึ้นได้
เพิ่งนึกขึ้นได้
อ่ะโปรโมทซีรีส์ให้พี่เอ็มโปรโมท
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ซีรีส์ Unlimited Love บริษัทไม่จำกัดของเราก็กำลัง on air อยู่นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มค่ะ ก็ดูได้ทางช่องทาง YouTube นะคะ แล้วก็ทางช่องทางขององค์กรของเราเป็นช่องทางใหม่ค่ะ เดี๋ยวก็น่าจะมีการ search ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เป็น
ค่ะฝากค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะฝากค่ะใช่ได้ดูพวกหนูเล่นซีรีส์ใช่
ใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ insert ก่อนนะยืนก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
คิวต่อไปเป็นเจมเด้อ
เป็นชะเอมก่อน
อ่ะสาวๆต้องข้างล่างลูก เออ